เนี่ยครับใครสนใจไฟหัวเสาโซล่าเซลล์ครับตัวนี้มาพร้อมกับตัวรับพลังงานแสงอาทิตย์ครับตัวนี้ตัวเนี้ยกลางวันมันก็จะชาร์จเองกลางคืนมันก็ติดเองด้วยนะอันเนี้ยมันไม่ติดเพราะว่าผมน่าจะปิดสวิตช์อยู่ติดตั้งไม่ยากครับเนี่ยมันจะมีขาเขออะไรมีให้หมดเลยนะเนี่ยอุปกรณ์ก็จะมีขา แล้วเอาไปวางไว้เฉยๆ ส่วนสายไฟเนี่ยมันให้มาเฉยๆเพราะว่าเผื่อบางคนเขาแบบว่า หัวเสาสว่างไม่สะใจก็ใส่ไฟบ้านเพิ่มอันนี้ติดอยู่นะแสดงว่าเมื่อกี้เราปิดเห็นไหมครับเมื่อกี้ผมปิดแผงไม่ดีมันยังมีแสงเข้า เนี่ยอันนี้เป็นขั้ว E27 เป็นขั้ว E27 ใส่ไฟได้มากสุด13 วัตต์เป็นหลอดไฟบ้านไม่ใส่ก็ได้นะเพราะว่าความสว่างจริงๆอ่ะมันอยู่ตรงนี้เนี่ยความสว่างจริงๆอ่ะมันอยู่ตรงข้างในหลอดเราสามารถปรับเป็น2แสงเอ้ย3แสงเลยนะไอ้ตัวนี้เป็นแสงขาวขาวปนส้มแล้วก็เป็นแสงส้มมาถือว่าโอเคมากเลยเนี่ยการติดตั้งเนี่ยเราก็ติดตั้งอย่างนี้เนี่ยไม่ยาก ป้าบ แล้วก็ติดตั้งไป ป้าบเนี่ยอันนี้คือการติดตั้งแหละเห็นไหมครับว่าติดตั้งไม่ยากใครสนใจครับผมปักตะกร้าให้ละครับตัวนี้